สวัสดีจ้า ก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรจะมานี่เลยกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ใครชอบกินมาฟังประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของกระเจี๊ยบเขียวกัน ก่อนอื่นที่เราจะนำมารับประทานนะคะ การนำมาทำอาหารเราก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ คนๆล้างนะคะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า2ครั้งนะคะ นี่เลยกระเจี๊ยบเขียวนี้นะคะ มีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณต่อร่างกายหลายๆอย่างเลย อันนี้สมพรซื้อมา แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็จะออกแบบ สีดำๆคล้ำๆไปนิดนึง ล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็นำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นนำมาผัดไข่ แกงนะคะ แกงส้มนำมาลวกจิ้มน้ำพริก นะคะ ประโยชน์หลายอย่างเลย ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวนะคะ หรือกระเจี๊ยบมอญนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ผู้ป่วยเบาหวาน และคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักน้ำตาล นะคะ สามารถรับประทานได้นะคะ นี่ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ลดอาการท้องผูก เพราะมีเมือกที่ช่วยให้อุจจาระอ่อนตัวนะคะ เมือกนี้เรารับประทานทั้งเมือกได้ แล้วก็สามารถที่จะกินดิบๆได้นะคะ แล้วก็มีเส้นใยอาหารที่ดีต่อการขับถ่ายนะคะ อันนี้กินดิบได้เลยนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ด้วย แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระเพาะอาหาร เยื่อบุกระเพาะอักเสบนะคะ แล้วก็ลำไส้อักเสบได้นะคะ ใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอยู่แล้วนะคะ ก็ควรทานพร้อมเมือก เหนียวๆใสๆนะคะ ก็จะช่วย เข้าไปเคลือบแผลในกระเพาะนะคะ ดีมากๆเลย นี่นะคะ ฝักอ่อนๆแบบนี้นะคะนำมาทำอาหารจะอร่อยมากๆเลย ฝักกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ต้มใส่เกลืออ่อนๆสามารถแก้อาการกรดไหลย้อนได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ กระเจี๊ยบเขียวหรือกระเจี๊ยบมอญนะคะ ยังมีโฟเลตสูง ช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดง และเป็นสิ่งจำเป็นต่อพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์นะคะ ดังนั้นจึงเหมาะกับ หญิงที่มีครรภ์นะคะ ประโยชน์ดีๆหลายอย่างเลยสำหรับกระเจี๊ยบเขียวหรือกระเจี๊ยบมอญนะคะ เจี๊ยบเขียวนะคะ สามารถรับประทานแบบดิบๆได้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยกินลองกินดูนะคะสมพรลองเคยกินแล้วนะคะ จะกรอบๆหวานๆอร่อยด้วยนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆทานสดได้เลย หรือจะนำไปประกอบอาหารกับเมนูอื่นๆนะคะนำไปย่างนำไปต้มจิ้มน้ำพริก ก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ถึงจะมีประโยชน์หลายอย่างแต่ก็มีข้อควรระวังในการรับประทานด้วยนะคะ ข้อควรระมัดระวังก็คือการรับประทานสดนะคะ เพราะจะมีกลิ่นเหม็นเขียวของกระเจี๊ยบนะคะ อาจทำให้เกิดอาการเบื่อเมาได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเราก็นำมาต้มนะคะ แล้วก็คนที่ชอบกินสุกนะคะ ก็สามารถนำมาต้มนะคะ ก็จะไม่มีสารพิษตกค้างนะคะ ก็กินในปริมาณที่พอดีนะคะ นี่ก็เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็สุขภาพที่วันนี้สมพรนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด Like กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ สมพรก็จะหาสิ่งดีๆ สาระน่ารู้เกี่ยวกับพืชผักมาฝากเพื่อนๆกันอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สมพรต้องไปก่อนแล้วจ้า พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ